الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله واعلموا أن الله تبارك وتعالى قد قال في كتابه العزيز أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال أيضا تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال أيضا جل شأنه والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله مولانا العظيم พี่น้องผู้มีศรัทธาทั้งหลายพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระผู้เป็นเจ้าแห่งสากลจักรวาลทรงมีบัญญัติมีบัญชาให้เราได้ตักวา ต่อพระองค์อยู่ตลอดเวลาคำว่าตักวานั้นก็คืออิมติซาลุลอาวามิรตะอาริฟุตตักวากาลอัลอุลามะ อัตตักวาอิมติซาลุลอาวามิรวะกตินาบุนนาวาฮี นักวิชาการได้ อธิบายให้ทราบว่าตักวาก็คือการปฏิบัติตามพระบัญชาใช้ของอัลลอฮ์และห่างไกลตาม ตัวบทบัญญัติที่ทรงห้าม ซึ่งเราจำเป็นจะต้องศึกษา ข้อห้ามข้อใช้ ให้ถูกต้องซึ่งเราจะได้ปฏิบัติได้ตรงตามวัตถุประสงค์ และก็อายะที่ได้หยิบยกมานั้นอายะแรกที่บอกว่า ให้เราได้ใช้วาจาที่มีแต่สัจจะเถิดยาอัยยูฮุลลซีนาอามานุตตักุลลอฮะ ฮักกะตุกาติยาอัยยูฮุลลซีนาอามานุตตักุลลอฮะวะกูลูกอลันซะดีดา ผู้มีอีมานทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์และท่านจงใช้คำพูดที่มีแต่สัจจะเถิด กอลันซะดีดา กูลูกอลันซะดีดาท่านทั้งหลายจงพูด ด้วยคำพูดที่มีแต่ความถูกต้อง คำว่าซะดีด ถูกต้องนั้นไม่ใช่ถูกต้องตามกระแสตามใจหรือตามบรรทัดฐานอื่นใดแต่จะต้องใช้บรรทัดฐานของอัลอิสลาม ที่มีพระบัญญัติจากอัลกุรอานกุรอานที่บอกให้เรามีอิคลาส ให้เรามีจิตใจที่บริสุทธิ์ให้ปากกับใจนั้นตรงกัน นั่นถึงจะเรียกว่า เป็นการใช้คำพูดที่ถูกต้องบางทีคำพูดใช้ถูกต้องแต่ใจไปอย่างหนึ่งอย่างเช่นในซูเราะห์มุนาฟิกูนอิซาจาอะกัลมุนาฟิกูนกอลูนัชฮะดุอินนะกะลารอซูลุลลอฮ์วัลลอฮุยัชฮะดุอินนะวัลลอฮุยะอะลัมุอินนะกะลารอซูลวัลลอฮุยัชฮะดุอินนัลมุนาฟิกีนะละกาซิบูนแปลว่าในวันหนึ่ง พวก ที่มีจิตใจไม่ปกติเรียกว่ามุนาฟิกเนี่ยมาหาท่านรอซูลแล้วก็บอกกับท่านว่า ท่านนั้นเป็นรอซูลุลลอฮ์อินนะกะลารอซูลุลลอฮ์ท่านนั้นเป็นรอซูลุลลอฮ์ คำนี้วลีนี้ประโยคนี้เป็นประโยคที่ถูกต้อง ว่าท่านนบีมุฮัมมัดเป็นรอซูลุลลอฮ์ แล้วอัลลอฮ์ก็ตอบไปทันทีวัลลอฮุยะอะลัมุอินนะกะลารอซูลุอัลลอฮ์รู้ ทรงรู้ว่ามุฮัมมัดนี่เป็นรอซูลของพระองค์แต่อัลลอฮ์วัลลอฮุยัชฮะดุอินนัลมุนาฟิกีนะละกาซิบูน แต่อัลลอฮ์ทรงยืนยันว่าคนมุนาฟิกที่พูดเมื่อกี้เนี่ยที่พูดบอกมุฮัมมัดเป็นรอซูลุลลอฮ์เนี่ย ไอ้นี่โกหก พี่น้อง จะได้เห็นเลยว่ากุรอานได้ยกตัวอย่างมาอย่างชัดเจนเพราะฉะนั้นเราเห็นคนพูดนะพูดตรงความจริงเยอะเหลือเกิน แต่ในที่สุดเปล่าเลยไอ้การกระทำมันไม่ใช่ใจมันไม่ใช่ เยอะแยะไป นักการเมืองเป็นตัวอย่างให้เห็นในโลกดุนยานี่อย่างแท้จริง แล้วก็นักจัดกิจกรรม วันเกิดนบีท่านนบีเป็นพระบรมศาสดาเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้พูดจริงแต่ไอ้ปฏิบัตินี่จริงไหม ถึงครึ่งหนึ่งหรือเปล่า ของความรู้ที่เรามีกันอยู่เนี่ย ละหมาดเมื่อก่อนนี้ไม่ค่อยเอาเดี๋ยวนี้ค่อยเอาตรงเวลาบัญชีนะบรรน้ำบัญชีที่เอาเงินเอาทองไปจัดทำฝ่ายโน้นฝ่ายนี้ ก็มีปัญหาแทบทุกปีได้เงินไปแล้วจะไปทำอะไรลุยฉุยแฉก เยอะแยะไปเสียชื่อใคร แน่นอนเสียชื่อ ไม่ใช่คนที่ไปทำในกรในขอเสียชื่อ นี่งานเป็นงานบรมศาสดา ซึ่งท่านเป็นอัสซิดกุ คือสัจจะเนี่ยท่าน เป็นจุดโฆษณาที่ใครๆเขาเชื่อมั่นในอิสลามเนี่ยพอดูตัวท่านนบีแล้วลักษณะของท่านมีอัสซิดกุ แล้วก็ท่านมีอามานะห์ มีความรับผิดชอบแล้วท่านมีฟอตอนะคือความเฉลียวฉลาด ใช้สติปัญญาเห็นหรือยังว่ามีมาตั้งแต่ นานมาแล้วที่จะได้เห็นว่าคำพูดนั้นมันยังไม่แท้จริงเท่าไหร่ต้องประกอบไปด้วยว่าพฤติกรรม บางคนบอกฉันเป็นซุนนะห์แล้วแต่ที่ไหนได้เหลวแหลกชีวิตเหลือหลายหลายอย่าง นี่ก็เป็นอีกตัวอย่างที่พูดอย่างนี้ไม่ใช่ว่าจะไปรื้อไปอะไรใครหรือว่าไปเอาตัวอย่างใคร ทุกอย่างมันเป็นหลักเกณฑ์ที่เราจำเป็นจะต้องบอกแล้วก็ยึดถือปฏิบัติ ในอายะที่บอกว่าลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมุสลิมูนโอ้ผู้อีหม่านทั้งหลายยาอัยยูฮัลลซีนาอามานุตตักุลลอฮะฮักกะตุกอติท่านทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์อย่างจริงจังเถิดและท่านอย่าตายลาตะมูตุนนะแน่นอนท่านจะไม่อย่าตายเป็นอันขาดนอกจาก ท่านตายในฐานะที่เป็นมุสลิม วะอันตุมมุสลิมูนให้ท่านตายในมุสลิม มันตายยังไงที่จะเป็นมุสลิม ให้ลองคิดดู มุสลิมคือผู้ที่นับถืออัลอิสลามอิสลามมา ที่เป็นตัวตนชัดๆนะอยู่ตรงไหนอยู่ตรง23ปีที่ท่านรอซูลุลลอฮ์รับวะฮีมาแล้วมาสอน นั่นแหละตัวตนอิสลามเป็นอย่างนั้น ส่วนที่มีการ ถกเถียงหรือว่ามีปลีกย่อยออกมาอันนั้นเป็นปลีกย่อยในเรื่องของ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเรื่องของมุอามาลาตคือทางด้านสังคมเพราะฉะนั้นเรื่องอะกออิดอัลอิสลามียะห์เรื่องหลักยึดมั่นทางใจนั้นครบถ้วนไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่มีการปฏิสังขรณ์แล้วก็ไม่มีการหย่อนยานเป็นอันขาด อันหมายความถึงว่าถ้าอัลลอฮ์ทรงเป็นพระเจ้าองค์เดียว ไม่มีชิริกนะอุบุดุลลอฮะมาละกุมมินอิลาฮินฆอยรุ ท่านจงอิบาดัตหรือกราบไหว้อัลลอฮ์เพียงองค์เดียวเถิดนอกจากอัลลอฮ์แล้วท่านไม่มีพระเจ้าอื่นใดแล้ว นี่ในกุรอานบอกอย่างนี้แล้วเราก็มองดูปัจจุบันนี้ไม่ใช่อัลลอฮ์เท่านั้นเฉพาะในบ้านเราในเฉพาะสังคมพี่น้องมุสลิมของเรา ก็ยังมีเรื่องเงินเรื่องทองยังมีเรื่องอะไรหลายๆอย่างก็เป็นกระแสเรา ได้เห็นว่า เรากำลังคืบคลานเข้าไปสู่แนวทางของผู้ที่ไม่ใช่มุสลิมอย่างเช่นจะเลือกใครเป็นอิหมัมจะเลือกกรรมการสุเหร่าจะเลือกกรรมการทำอะไรก็แล้วแต่ อาจจะมีการวิ่งเต้นจะมีการให้เงินให้ทองมีของสมนาคุณ รอซูลสอนไว้ไหม บรรดาคุลฟาอุรรอชิดีน ท่านอบูบากรอุมัรอุสมานอาลีเคยทำอย่างนี้ไว้ไหมท่านเป็นคอลิฟะห์ตำแหน่งนี้ท่านซื้อไหม ไม่มีเลย บรรดาซอฮาบะห์อีกจำนวนตั้ง 2-3 แสนเมื่อท่านรอซูลุลลอฮ์จากไปก็ไม่มีเลยที่จะเอาตำแหน่งอย่างนี้มาเป็นการซื้อกันมาเป็นการ สัมมนาคุณกันไม่มีเลยแต่ที่มีเพราะอะไรเพราะ มี ส่วนกาเฟรที่เป็นผู้นำในทางนี้ เราก็เลยค่อยๆขยับเข้ามาในทางนี้มากกว่าที่จะยึดมั่นของอัลอิสลามเพราะฉะนั้นอัลลอฮ์จึงบอกลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมุสลิมูน ท่านอย่าได้จากโลกนี้ไปนอกจากว่าท่านจากไปในฐานะที่เป็นมุสลิมคือผู้ที่ยึดมั่นในอิสลาม23 ปีอันนั้นเป็นกรอบสำคัญ ถ้าพูดอย่างนี้แล้วเดี๋ยวบอกว่าแล้วไหนอุลามะไปไหนมัซฮับทั้งสี่ไปไหน ไม่ต้องไปคำนึงถึงสิ่งเหล่านั้นเถิดเพราะว่าท่านรอซูลบอกไว้แล้วว่าท่านได้ ไปรับศาสนามานี้อัลลอฮ์ก็ยืนยันว่าศาสนาครบถ้วนแล้ว นั่นก็คืออายะห์ที่บอกอัลยามะอักมัลตุละกุมดีนะกุมวะอัตมัมตุอะลัยกุมนิอ์มะตีวะรอฎีตุละกุมุลอิสลามะดีนะวันนี้เราให้อิสลามซึ่งเป็นตัวตนของศาสนาไม่ว่าจะเป็น บัญญัติในด้านไหนก็แล้วแต่ อักมัลตุละกุมดีนะกุมศาสนาของท่านเราได้ให้สมบูรณ์แล้ว วะอัตมัมตุอะลัยกุมเนียมะตีเนียมัตของเราความโปรดปรานความปรารถนาดีการที่จะให้เนียมัตกับมนุษย์ให้มีกินมีใช้มีอยู่มีหนทาง ทุกอย่างที่จะเป็นเนียมัตเนี่ยให้ไว้โดยบริบูรณ์แล้วอิตมามอัตมัมตุอะลัยกุมเนียมะตีเพราะฉะนั้นเมื่อองค์ที่เป็นตัวคำสั่ง เหมือนกับบ้านเราที่กำลังเถียงรัฐธรรมนูญกันนี่แหละ ทำไม แก้ไม่ได้ทำไมแก้ได้ทำไมศาลไปรับเอาไว้ ไปมาๆนี่จะต้องมีศาลภาษาอีกแล้วเพราะว่าแค่วรรคเดียวกันเนี่ย มีและไม่มีหรือ ผู้ที่เห็นเหตุการณ์อย่างนี้มีให้ยื่นต่ออัยการอัยการจะได้พิจารณาส่งไปศาล และศาลก็พิจารณาต่อไปขนาดมีและไม่มีหรือเถียงกันทั้งประเทศเลย มาต่อไปคงจะต้องมีศาลภาษาเพื่อจะได้เอาขึ้น ศาลแล้วก็มาตัดสินกันอีกทีอัลฮัมดุลิลละห์กุรอาน 1,400 กว่าปีมาแล้วยังไม่มีศาลไหนยังไม่มีใครเลยแม้แต่กระทั่งพวกอะห์ลุลกิตาบที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ถ้าพูดภาษาชาวบ้านบอกว่าฉีกหน้าเย็บไม่ติด เช่นว่าท่านนบีอีสาเนี่ยเขายกไปเป็นพระบุตรของอัลลอฮ์ อัลลอฮ์บอกไว้ในอัลกุรอานว่าอันตะกุลตะลินนาซิตตะคีซูนีวะอุมมียอิลาฮัยนิมินดูนิลลาห์นี่ท่านนบีอีสาท่านไปประกาศหรือว่าให้เอาตัวท่านกับคุณแม่เนี่ยเป็นอีกสองพระเจ้า เป็นกับรวมกับอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าที่สามเนี่ยท่านไปประกาศอย่างนั้นเหรอก็ละซุบฮาน ปฏิเสธเลยขอความบริสุทธิ์จงมีแด่พระองค์คำว่าบริสุทธิ์นี่สิ่งเลวร้ายจะไม่มีกับพระองค์อัลลอฮ์โดยเด็ดขาด กระทั่งท่านก็บอกว่าอินกุนตุกุลตุฮุฟะกัดอาลิมแต่ถ้าฉันพูดไปอย่างนี้อัลลอฮ์ไม่ต้องถามเพราะอัลลอฮ์ทรงรู้อยู่แล้ว เพราะพระองค์ตะละมุมาฟีนัฟซีวะลาอาละมุมาฟีนัฟซีพระองค์น่ะรู้ในจิตใจเบื้องลึกของข้าพเจ้าแต่ข้าพเจ้านี่ไม่รู้เลยในเบื้องลึกของพระองค์นี่มันคนละชั้นเลยเพราะฉะนั้น เนี่ยมันเป็นการบอกเลยว่าไอ้ที่มาอ้างว่าเป็นลูกมาอ้างว่าเป็นพระเจ้าตั้งหลายองค์เนี่ยมันไม่มี มีใครแก้ไหมกุรอานมีใครบอกต้องเอาไปเผาไหมมีใครบอกต้องล้มล้างไหมไม่มีเลยยังอยู่อย่างนี้ เห็นได้ยังว่าสัจจะ เนี่ยสัจจะที่แท้จริงแล้วก็เป็นมรดกโลกอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้น อัลกุรอาน จึงเป็นมรดกโลกรอมฎอนก็ใกล้เข้ามาแล้วรอมฎอนชารอมฎอนอัลลซีอุนซิลฟีฮิอัลกุรอานกุรอานถูกประทานลงมาในเดือนรอมฎอนเนี่ยให้เราศึกษาใช่เราจะได้มี แนวทางกลับไปสู่บรรยากาศที่อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกเอาไว้แล้วก็จะได้มีความมั่นคงในชีวิตทั้งทางดุนยาและอาคิเราะห์นั่นอันหนึ่ง เมื่อสองอายะห์ได้บอกกับเราให้ทราบแล้วว่า เราเนี่ย จะต้องใช้เกาลันซะดีกูลูเกาลันซะดีดะจะต้องพูดด้วยคำพูดที่มีแต่สัจจะสัจจะในนั้นก็คือบรรทัดฐานจากอัลกุรอานใจกับปากต้องตรงกันการกระทำต้องตรงอยู่ในกรอบที่อิสลามได้ให้ไว้นั่นคือสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องทำให้ได้เพราะว่าเดี๋ยวนี้ล้มเหลวหมดแล้วไม่ว่าจะเรื่องการนับถือไม่ว่าเรื่องการเมืองการเงินการทองล้มเหลวหมดแล้วทั้งโลก ไม่ใช่เฉพาะบ้านเราหรือที่ไหนแม้แต่โลกตะวันออกกลางที่น่าจะเป็นตัวอย่างได้ก็ตกไปอยู่เรียกว่าเป็นบัวก็อยู่ใต้น้ำไม่มีใครมองเห็นความสำคัญแล้วหลังจากที่อิสลามเนี่ยเป็นเหมือนดวงแก้วดวงใจหรือเพชรล้ำค่าที่โลกต้องการเพราะคำสอนนั้นไม่เหมือนใครใครๆเขาบูชากันจะต้องหาโน่นหานี่มากมายเดี๋ยวจะต้องธูปเดี๋ยวจะต้องประทัดเดี๋ยวจะต้องหัวหมูหัวแมวอะไรเยอะแยะ แต่อิสลามบอกธรรมดาเนี่ย ท่านเข้าพบอัลลอฮ์ได้ทุกเวลาวันหนึ่ง5 เวลาวันอีดเหรอให้ท่านไปสัมผัสกับพี่น้องไปขอมาอาบแล้วก็ไปรื่นเริงรื่นเริงของท่านจะต้องมีโน่นมีนี่ไหมไม่มีเลย มีตัวอย่างมาเล่นกีฬาวิ่งแข่งกัน นั่นเป็นกีฬาในสมัยนั้นเดี๋ยวนี้จะมีเล่นกีฬาก็เล่นไป แต่บัดนี้กีฬามันกลายเป็นเรื่องธุรกิจมากมายแล้วจนกระทั่งจอดำต้องขึ้นศาล ต้องขึ้นศาล เพราะคนมีสิทธิ์ที่จะฟ้อง แต่ความจริงนั้นถ้ามองในแง่มุมหนึ่งของในด้านจริยธรรมแล้วไอ้จอดำเนี่ยดี ทำไมล่ะไอ้การพนันมันจะได้น้อยลง ถ้ากำจัดเรื่องการพนันเพราะว่า อาชญากรรมที่ก่อเกิดขึ้นมามันมีอยู่สองอย่างหนึ่งยาเสพติดเอาเงินไปทำเอาไปทำอะไรเอาไปยาเสพติดสองเอาไปใช้พนัน เล่นการพนันไปใช้หนี้พนันเห็นหรือยังมองโจทย์ชัดมากเลย แล้วก็เหตุที่เกิดมานั้นเห็นอย่างชัดเจนเลยมันต้อง เอาอย่างที่พระสิทธัตถะได้สอนว่า มันทุกอย่างมันมาจากเหตุ ในกุรอานก็บอกมา 1,400 กว่าปีบอกลิกุลลิชัยอินซะบะบะ ทุกอย่างมันมาจากเหตุเพราะฉะนั้นต้นเหตุมาจากอะไรต้นเหตุมาจากไอ้เกิดพนันมันมีเล่นบอล จบแล้วบอลเนี่ยเก็บแล้ว เพราะไม่ได้เกี่ยวกับปากกับท้องเลย ไม่มีก็อยู่ได้ นะหรือว่าลอตเตอรี่หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นของเป็นอบายมุขเนี่ยสามารถกำจัดได้เลย ถ้าหากว่าเมา แล้วก็ไปทำอะไรต่างๆอย่างที่เราได้เห็นเมาแล้วไป ก่อเหตุพ่อแม่ก็ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้จักทั้งนั้น แสดงว่าสมองใช้ไม่ได้แล้ว ก็เห็นแล้วว่าชัดเจนสถิติเยอะแยะจะต้องรักษาเท่าไหร่ทรัพย์สินเสียหายเท่าไหร่เพราะจากสุรานี่ อัลลอฮ์จึงได้ทรงบอกขั้นตอนในการห้ามสิ่งมะเสียทั้งหลาย ก็บอกว่าทั้งเหล้าแล้วก็การพนันมันมีทั้งคุณและมีทั้งโทษแต่โทษมันมากกว่าคุณอิสมุฮุมาอักบารุมินนาฟาอิมา โทษมันมากกว่าคุณแล้วบอกแล้วในที่สุด พอเรื่องอีหม่านปรับปรุงเข้าใจพอสมควรแล้วนี่ลงบัญญัติมาห้ามเลยอินนัลคัมรวัลมัยซิรวัลอันซอมวัลอัซลามริจซุนมินอามัลิชัยฏอนฟัจตานิบูฮุ ไม่ว่าอบายมุขการพนันการ เหล้าหรืออื่นๆเนี่ยมันเป็นสิ่งสกปรกเป็นการกระทำของมารร้ายชัยฏอนมารร้ายท่านจงยุติโดยสิ้นเชิงฟัจตานิบูฮุ แล้วเป็นยังไงไม่ต้องมามีตำรวจคอยนั่นไม่ต้องเพราะปลูกฝังสำนึกให้เกิดขึ้นโดยอีหม่านนี่อยู่ในใจแล้วทุกคนปฏิเสธเองทุกคนดูแลลูกหลานเอง เมื่อตัวเองปฏิบัติได้แล้วสิ่งมาเสียทั้งหลายเนี่ยมันจะหมดไป ไทยพูดทั้งหมดนี่ก็เพื่อที่จะให้เข้าใจว่าอิสลามมาเพื่อเราไม่ได้มาเพื่อใครเลยและอิสลามรุ่งโรจน์จูงคนเกือบทั้งโลกในยุคนั้นให้สู่แสงสว่างได้นี่ก็เพราะกุรอาน เพราะไปปรับปรุงใจก่อน ตรงเดี๋ยวนี้ไม่ใช่อะไรเมื่อจะมีปัญหาปั๊บนี่ไปโทษเศรษฐกิจก่อนเพราะงั้นต้องหาเงินก่อนจะตั้งกรรมการก็ต้องมีทุนต้องหาทุนก่อนไม่มีทุนทำไม่ได้ มันก็เลยกลายเป็นว่า ไอ้ตัวนี้สำคัญไม่มีเงินเดินไม่ได้ รอซูลุลลอฮ์ได้รับการแต่งตั้งมาเป็นรอซูลคนเดียวสอนโลกทั้งโลก แต่มาตั้งกรรมการเอาคนนั้นเป็นซอฮาบะห์ดึงมาคนนี้เป็นคนใกล้ชิดดึงมาจนกระทั่งครบแล้วก็ทำงานเพราะต้องดูใจเป็นอันดับแรกเพราะอิสลามมาถอนไอ้สิ่งต่างๆที่มันมาทำให้ใจนั้นมัวหมองออกไปซะก่อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องชิริก แล้วก็เรื่องเอาสิ่งอื่นๆมาเป็นพระเจ้า นอกจากตัวเจวิตที่เป็นวัตถุแล้วเนี่ยเอาออกไป จนกระทั่งกระแสญาฮิลียะห์ก็หมดไป กระทั่งว่าซอฮาบะห์นบีวันหนึ่งมาพูดต่อหน้านบีบอกเนี่ย อีกคนหนึ่งที่เป็นซอฮาบะห์เหมือนกันที่บอกยับนะซาอุดา ก็แปลว่านี่ลูกอีดำ แค่นี้รอซูลุลลอฮ์บอกอินนะฟีกะญาฮิลียะห์นี่ในท่านในตัวท่านยังมีญาฮิลียะห์อยู่ นี่เป็นซอฮาบะห์ใกล้ชิดยังใช้คำพูดอย่างนี้อีกเหรอ ในตัวท่านนะยังมีญาฮิลียะห์อินนะฟีกะญาฮิลียะห์แสดงว่าคำว่าญาฮิลียะห์ยุคมืดเนี่ยมันต้องขจัดไปให้หมด ยุคริยุกุมมินัลซุลุมาติอิลันนูร กุรอานนำท่านออกจากมืดสู่ความสว่าง อัลฮัมดุลิลละห์ ความสว่างได้จากอะไรจากใจก่อน เพราะนั้น เมื่อใจมันอยู่ในหนทางที่ถูกต้องเสียแล้วที่ชอบธรรมเสียแล้วไม่ต้องไปแจกแจงรอยเรื่องอื่น นะให้รู้ว่าของที่มันถูกต้องนะมีอะไรเท่านั้นแหละ เหมือนกับนรกสวรรค์เราไม่ต้องไปสอนว่าในนรกมันมีอะไรในสวรรค์มีอะไรมาขอให้รู้จักว่าอิสลามอีหม่านเป็นยังไงอิบาดัตเป็นอย่างไร มุอามาลาตคือด้านสังคมเป็นอย่างไรให้รู้จักหลักแล้วท่านก็จะปลอดภัยไม่ต้องไปแจกแจงว่าต้องกลัวนรกนะนรกมันมีอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ต้องไปสอนเลย นี่คือหลักการที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ได้สอนมาเพราะนั้นกูลูเกาลันซะดีดาลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมุสลิมูนใช้คำพูดที่มีแต่สัจจะเถิดอย่าเป็นเหมือนพวกมุนาฟิกพูดถูกต้องเหตุผลดีแต่ใจไม่เอา เดี๋ยวนี้มีแยะเกือบร้อยทั้งร้อยที่ท่านผู้ทรงเกียรติทั้งหลายประธานที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ แล้ว ฟังได้ไหมคำพูดฟังไม่ได้เลยพฤติกรรมก็ฟังไม่ได้เลยกินบ้านกินเมืองกันมันถึงจบลงเพราะฉะนั้นอิสลามจึงเป็นความหวังของสังคมของมนุษยชาติ คำสอนเดียว แล้วถือได้ว่าเป็นมรดกอินนานะฮนุนัซซัลนะซิกรวะอินนาละฮูละฮาฟิซูนเราได้ประทานกุรอานมาและเราเป็นผู้รักษา แน่นอนคนในรักษาไม่ได้แต่อัลลอฮ์เป็นผู้รักษารักษาโดยยังไงรักษาโดยระบบของพระองค์พระองค์ให้เราได้ท่องให้เราได้ศึกษาในอัลกุรอาน นี่เคยพบคนต่างชาติโดยเฉพาะยิ่งอเมริกัน US ได้นั่งคุยกัน เขาบอกว่าแปลกใจเหลือเกิน ว่าทำไมพี่น้องพอเขาแต่งงานกับมุสลิมาคนไทยทำไมพี่น้องเราเนี่ยสอนลูก ให้อ่านกุรอานได้และถามว่าสอนมีนิ่งหรือเปล่าสอน คำแปลหรือว่าความหมายสอนไม่ได้สอนสอนให้อ่านอย่างเดียวก็เลยแปลกใจว่าเอ๊ะเขาอยู่กันได้ยังไง เอ๊ะแล้วเขายอมเรียนกันได้ยังไงโดยไม่รู้อะไรเลย มันค้านกับข้อเท็จจริงหลัก ในตัวของมนุษย์เลยแหละ ว่าเราจะทำอะไรสักอย่างแต่เราจะมีแต่ภาษาแต่ไม่รู้ว่าไอ้ที่เราพูดถูกหรือพูดผิด ก็เลยเล่าให้ฟังว่ามันก็มีคนอยู่คนหนึ่งไปทำฮัจญ์แล้วก็เดินตอวาฟแล้วก็ฝนตกหนักทีเดียวคนอื่นหนีไปหมดแล้วคนนี้อยู่ทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี่แหละคนคนนี้ไม่หนี ฝ่าฝนฝนเปียกกันอยู่แนบข้างกะบายกมือขอดุอาอยู่นั่นอาหรับสงสารก็เลยไปถามว่าทำไมฝนตกแล้วออกมาได้แล้วฝนตกแล้วเดี๋ยวยังขอดุอาไม่เสร็จขออะไรละไหนเราบอกให้ฟังสิอัลลอฮุมมัสกินาไกซันโอ้อัลลอฮ์ขอฝนนี่ ดุอาเนี่ยมันเป็นดุอาขอฝนอัลลอฮ์ให้มาแล้วขอทำไมอีก ขอทำไมอีกฝนตกมาแล้ว เขาบอกฉันไม่รู้พอฉันท่องมาอย่างนี้ก็นึกว่ามันเป็นการขอพิเศษอะไร ก็เลยไม่รู้อาหรับก็เลยบอกนี่ฝนตกมาแล้วเรียบร้อยแล้วอัลลอฮ์ให้มาแล้วเนี่ยที่แกขอเนี่ยที่บอกให้ฟังเมื่อกี้เนี่ยนี่คือความไม่รู้ภาษาเพราะฉะนั้นต่อไปเมื่อสอนให้รู้จักสอนรู้จักอ่านแล้วให้รู้จักความหมายด้วยไม่ได้โดยละเอียดความหมาย โดยสรุปก็ยังดีฟาติฮะห์มีอะไรกุลยากุลอาอูซุบิร็อบบิลฟะลักกุลอาอูซุร็อบบินนาสมันมีความหมายโดยสรุปอย่างไรจะดีมากทีเดียว ใกล้เดือนรอมฎอนมาแล้ว กุรอานเดือนในเดือนรอมฎอนมีภารกิจเยอะแยะให้เราศึกษาแล้วก็ทำให้ดีลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมมุสลิมูนพอ บอกว่าคนที่เป็นมุสลิมคือคนที่รับนับถืออิสลามคำว่าอิสลามนี่ มีการนำเอาไป ทำมาหากินกันเยอะแยะเมื่อก่อนนี้ โดยความไม่รู้ก็ขาย ต้มเครื่องในขาย ก็เขียนว่าเครื่องในอิสลาม แต่ความจริงนะเขาต้องการให้รู้ว่าเป็นของถูกต้องอาหารอิสลามแต่เข้าไปดูมีอาหารอีสานทั้งนั้น มีลาบมีก้อยแต่คนอิสลามขายมีแกง เนื้อมีแกงปลามีแกงไก่ได้บอกเป็นอาหารอิสลามเอ๊ะก็เห็นเขาก็ถามว่าก็เห็นมีเป็นอย่างเดียวก็ อาหารของคนที่ไม่ใช่อิสลาม ก็เลยเพิ่งจะอ้อว่าอ๋อ ที่ทำเนี่ย ตามหลักอิสลามคือเนื้อต้องเชือดมาซะก่อนเวลาปรุงก็ปรุงให้ถูกต้อง แต่เดี๋ยวนี้มีสมุนไพรอีกสมุนไพร นะ มีกี่ซอง สมุนไพรแก้ เรื่องยาเสพติดโดยเด็ดขาด 4-5 วันหายดีมาก ดีมากแต่ตรงที่เอาอิสลามว่าสมุนไพร ด้วยอิสลามรักษา ด้วยอิสลาม ให้หาย จาก การยาเสพติด มาตรวจดูแล้วอิสลามทั้งเล่ม30 ยุสเนี่ยมีแต่หลัก ไม่มีสมุนไพร เพราะมันบอกขายสมุนไพรแล้วก็ด้วยอิสลามมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ ถามว่าหลอกไหมมีคนมาถามว่านี่มันหลอกกันหรือเปล่าไม่ได้หลอกเราเข้าใจผิด เพราะคนเราเนี่ย เขาว่าอัลญะฮลุ กับละอิลม์ก็คือ อย่าเฮก่อนที่จะ ได้รู้อะไรรายละเอียดเราต้องให้ข้อมูลให้สิ่งที่ดีกับเขามีคนถามก็เลยได้ตอบว่าอ๋ออันนั้นคงใช้ผิดจริงๆแล้ว ด้วยอิสลาม อยู่ในกุรอานในกุรอานไม่ได้บอกเลยสมุนไพรไม่ใช่ตำราสมุนไพร ไม่มีเลย มีแต่หลักการว่าอินนามัลคอมรุวัลไมซิรวัลอันซอบริญซุนมินอามัลิเสพติดทั้งหลายเรื่องมันมึนเมาเรื่องการพนันมันเป็นเรื่องสกปรกเป็นการกระทำของชัยฏอน ท่านจง ละทิ้งจงยุติสิ่งเหล่านี้โดยสิ้นเชิง นั่นคือ บทบัญญัติแล้วคนก็มีอีหม่านแล้วก็เลิกต้มเลิกกินเลิกอะไรเนี่ยทั้งหมดเลยรอซูลุลลอฮ์ก็มาบอกว่าคนที่จะติดร่างเขาไปด้วยคนผลิตคนส่งเสริมคนย้ายคนยกคนเสิร์ฟหมดเข้าไปหมด คือตัดหมดทุกรากให้รู้ว่านี่มันเป็น หนักหนามากปัญหาที่ถ้าใครไปดื่มแล้วเมานี่มันก็เหมือนกับ ทำซินากับ มารดาของตัวเองหนักมาก อุมมุลฟาซาด แปลว่าเป็นมารดาแห่งความ เสื่อมเสียทั้งหลาย เพราะฉะนั้น เราให้ห่างไกลเห็นได้ยังว่าต้องแก้ด้วยใจแล้ว ทุกอย่างตามหลักการไม่ใช่กุรอานมีสมุนไพรขายนะไม่ใช่ เพราะฉะนั้นไอ้สมุนไพรขายไปแต่ไม่ใช่ด้วยอิสลาม หลักการอิสลามแล้วก็ในกุรอานไม่ได้ เสนอว่าให้ทำเป็นซองนั่นต้ม4 แก้ว5 แก้วให้เหลือแก้วนึงอะไรไม่มี เพราะ เอา คำว่าอิสลามไปทำให้คนได้เข้าใจผิด ในอันนี้ก็มีแล้วก็อีกเยอะแยะที่เอาอิสลามอยู่ที่ไหนอยู่ที่มักกะฮ์ วันนี้วันศุกร์เดี๋ยวท่านกลับไปเปิดเวลาอาซานพอเสียงอาซานปั๊บก็จะมีหน้าจอเนี่ยมักกะกำลังละหมาดกำลังอาซานและละหมาดอัสรีกงกับเวลาในประเทศไทยเลย ตกลงว่ามักกะกับไทยเนี่ย4 ชั่วโมงแต่ว่าพอมาเปิดทีวีในประเทศไทยนี่ก็ตรงกันพอดีเลย ถามว่าอันนี้ สร้างอะไรสร้างความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องแล้วใครที่จะเฮล่ะก็คนที่เปิดนะก็นักวิชาการเยอะแยะก็นักวิชาการไม่ได้สังเกตมันก็จะเฮเหมือนกัน เพราะนั้นเราก็ บอกกับคนที่ถามว่า สิ่งเหล่านี้มันถูกต้องไหมว่ามักกะกับไทยเนี่ยมันไม่ใช่เวลาเดียวกันแล้วไป เปิดให้คนเห็นว่ามันเป็นเวลาเดียวกันก็ ขัดกับข้อเท็จจริงเท่านั้นเองแต่ว่ามันเป็นเรื่องดีที่มีอาซานมีการละหมาด ชักจูงในคนละหมาดอันนั้นก็มีเดียดดีแต่ว่าเนียดดีเหมือนกับทำพูดดีที่พวก ในสุเราะห์มุนาฟิกูนพูดดีบอกว่าท่านมุฮัมมัดเป็นรอซูลุลลอฮ์แต่อัลลอฮ์บอกนี่ท่านนี่เป็นมุนาฟิกเพราะว่าปากกับใจของท่านไม่ตรงกัน นี่ในตัวอย่างบอกที่พูดอย่างนี้ทั้งหมดเพราะเราในเดือนรอมฎอนกำลังจะมาถึงรอมฎอนเนี่ยเป็น ช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่เราจะปรับปรุงตัวของเราเองเพราะเราจะต้องใกล้ชิดกับกุรอานและกุรอานนี้อย่าทำเป็น question mark เหมือนกับคนที่เป็นฝรั่งบอกว่าแล้วทำไมสอนกันได้ ว้าวว้าวว้าวสอนก็ ทำนองสอนอ่านยาวอ่านสั้นไอ้นี่มัดสอนจนกระทั่งว่าตัวนี้ตายนูนตายพบมีไอ้ตายแล้วยังไปพบได้นี่อีกโอ้โหเก่งมากเลยนะตัวนูนตายแล้วยังไปพบมีขนาดตายแล้วไปพบได้อีก บอกว่าอันนี้มันเป็นวิธีสอนเท่านั้นเองไม่ใช่อะไรก็มีวิธีสอนก็อย่างอื่นก็สามารถที่จะบอกให้เข้าใจได้คือคนอื่นที่ฟังแล้วก็จะได้มีความเลื่อมใสว่าอ๋อนี่มีหลักวิชาจริงๆเพราะฉะนั้นลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมุสลิมูนท่านอย่าจากโลกนี้ไปนอกจากท่านที่อยู่ในลักษณะเป็นมุสลิมนะสิ่งใดที่มันดีเราบอกว่าดีสิ่งใดที่ไม่ดีเราบอกว่าให้ปรับปรุงเสียตามบัญญัติของอัลกุรอานกูลูเกาลันซะดีดาอันนี้เป็นเรื่องที่จะถูกต้องจึงขอฝากกับท่านพี่น้องเอาไว้อะกูลูกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม